สวัสดีครับผมโซ่ THANASARN นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคน มารู้จักเครื่องอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ทาง THANASARN INTER GROUP ได้นำเข้ามานะครับ เป็นแบรนด์ของ LEAF นะครับ ซึ่งในบริษัท THANASARN นะครับเป็นบริษัทเดียวที่เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างดีมากนะครับเป็นแบรนด์ที่ส่งออกยุโรปนะครับ นะฮะ เป็นเครื่อง DTF 4 หัวพิมพ์นะครับ เซตอย่างนี้นะครับที่เรามองเห็นนะครับ ทีนี้เรามาดูทีละขั้นตอนว่าแบรนด์ LEAF DTF มีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูที่ตัวเครื่องพิมพ์ก่อน หรือเราเรียกว่าหัวจักรปริ้นแล้วกัน เพื่อนๆที่ดูคลิปตรงนี้อยู่อาจจะเป็นมืออาชีพหรือมือใหม่นะครับผมจะอธิบายแบบละเอียดเพื่อให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ที่อาจจะเข้าวงการนี้ให้ทราบถึงรายละเอียดของเครื่องพิมพ์ด้วยนะครับเรามาดูถึงตัวหัวจักรนะครับหรือว่าเป็นตัวเครื่องปริ้นนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ มากับหัวพิมพ์ทั้งหมด4หัวพิมพ์นะครับเป็นหัวพิมพ์ของแบรนด์ Epson นะครับ i3200 นะครับรหัสต่อท้ายคือ A1 นะครับ เพื่อนๆบางคนสงสัย A1 คืออะไรนะครับ A1 ก็คือ Aqua ซึ่งใช้กับหมึกน้ำนะครับ ทั้งหมด4หัวพิมพ์นะครับโดยในเครื่องนี้เราจะใช้ขาว2หัวสี2หัวเพื่อให้เต็มความเร็วในการปริ้นนะครับ นะฮะเราขอดู body โฉมนอกของตัวเครื่องปริ้นก่อนนะครับเครื่องตัวนี้จะมากับโปรแกรม control ของคอนโซลเฟิร์มแวร์ล่าสุดซึ่งให้ความเที่ยงตรงของการสั่งงานที่ชัดเจน นะฮะดูจากฝาดีไซน์ของฝาชิ้นนี้นะครับเป็นฝาอะคริลิกนะครับตีโป่งกว้างนะครับเพื่อให้ตัวเครื่องจักรข้างในเนี่ยเวลาพิมพ์สีฟุ้งออกจะได้ไม่ไปเกาะที่ตัวฟิล์ม encoder ต่างๆหรือเป็นกลไกต่างๆนะครับทำให้ดูสีได้ง่ายด้วยแล้วให้เราดูงานนะครับว่ามีงานผิดพลาดไหมดูว่าสีสันมีสีขาดไหมการดีไซน์ตัวนี้นะครับทีนี้ขออนุญาตเปิดฝานะฮะดูตัวหัวจักรภายในนะครับโอ้โหฝานี่ชิ้นใหญ่มากนะครับ น้ำหนักน่าจะไม่ต่ำกว่า7กิโลนะครับ พอเปิดมานะครับซ้ายขวาจะมีกิ๊บล็อกอย่างนี้ให้นะครับเพื่อมาล็อกตัว ฝาได้นะครับทำให้เปิดขึ้นมาดูงานได้ง่ายนะครับส่วนภายในนะครับ เราขอหยุดเครื่องก่อนนะครับเพื่อไปดูว่าโครงสร้างภายในเป็นไงบ้างนะครับ นะฮะ ตัวล้อจับนะครับใช้ล้อจับขนาดใหญ่นะครับกันหนีบฟิล์มนะครับเป็นยางนะครับทั้งหมดมี1 2 3 4 5 6 7 8 8 ลูกด้วยกันนะครับทำให้การหนีบฟิล์มได้สนิทนะครับ ตัวโครงเองนะครับทำมาจากวัสดุอย่างดีนะครับมีตัว hand up หรือว่าที่ทำผมเรียกกันจะเป็นสะพานข้ามนะครับที่รับฟิล์มนะครับทำให้ตัวอุ่นฟิล์มได้เร็วขึ้น การสีเยิ้มเพราะว่าเครื่องสีหัวพิมพ์เนี่ยความเร็วค่อนข้างสูงนะครับชั่วโมงหนึ่งวิ่งได้โหมด production จริงๆนะครับที่ทำกันจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ37 เมตรต่อ 1 ชั่วโมงนะครับค่อนข้างเป็นความเร็วที่น่าประทับใจนะครับเพราะฉะนั้นพอความเร็วสูงเนี่ยต้องมีตัวรับหน้านะครับเพื่อมาทำให้ตัวสีเนี่ยเซตตัวนะครับอันนี้สำคัญนะครับผม มากับฟังก์ชันนะครับที่ของเครื่องนี้นะครับที่น่าสนใจนะครับ อย่างแรกนะครับปกติเรายกฟิล์มหรือการเปลี่ยนฟิล์มเนี่ยต้องใช้คันโยกนะครับส่วนเครื่องนี้จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ สังเกตนะฮะกล้องจับนะครับจะมีปุ่มตรงนี้นะฮะให้กด พอกดปุ่มเสร็จปุ๊บ นี่นะครับคันโยกจะมีการเข้ามา อันนี้คือตอนนี้ฟิล์มขยับได้นะครับ ผมกดคันโยกลงไปนะครับ ได้ยินเสียงนะฮะคันโยกจะมีการกดลงไปนะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ถามว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับหลักๆเลยนะครับการใช้ เดิมๆรูปแบบที่การใช้เรากดใช้มือกดเอาเนี่ยมันทำให้ตัวสปริงหรือการกดของแกนเหล็ก มีการสึกหรอตลอดเวลานะครับทำให้ตัวการหนีบฟิล์มเนี่ย ไม่สม่ำเสมอเวลาพิมพ์งานเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนนะครับหรือตั้ง calibrate ตัวแกน Y ยาก นะครับไอ้ตรงนี้สำคัญ ฟังก์ชันตัวนี้ได้ให้มานะครับ นะฮะมีถึง2ปุ่มด้วยกันนะครับมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเพื่อให้ว่าคนที่จะเปลี่ยนฟิล์มด้านหลังนะครับได้ใช้เมนูตัวปุ่มกดตัวนี้แล้วก็คนที่อยู่ด้านหน้าก็ได้ใช้ปุ่มกดตัวนี้ นะครับ ต่อมานะครับเราดูจากด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือแผ่น control ทั่วไปนะครับเอาไว้ clean ล้างหัวเจาะเครื่องนะครับ นะฮะ ต่อมานะครับเราดูจากแผ่น control ตัวนี้นะครับ control ตัวนี้จะเป็น control touch screen นะครับ ที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับสามารถ ปรับขึ้นปรับลงเปิดปิดไฟได้นะครับโดยที่ผ่าน control ตัวนี้ นะครับ สามารถปรับฮีเตอร์ หน้ากลางหลังนะครับสามารถปรับแรงดูดของลมนะครับมีทั้งหมดอยู่ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ทั้งหมด9เลเวลนะครับแรงดูดของลม นะครับ สมมุติอย่างเช่นเราจะเปลี่ยนฟิล์มที่มันเป็นฟิล์มที่บางนะครับ ฟิล์มที่หนานะครับแรงดูดต้องต่างกัน นะฮะอันนี้เป็น option ที่ให้มาค่อนข้างดีนะครับ ต่อมานะครับเครื่องนี้นะครับมีฟังก์ชันน่าสนใจอันหนึ่งก็คือ ล้างหัวอัตโนมัติ หรือการ flush อัตโนมัตินะครับเรามีตั้งระบบไว้ในเครื่องในบ่อนะครับเราสามารถตั้งโปรแกรมได้ว่าทุกๆกี่ชั่วโมงตัวเครื่องจะติดไฟเพียงเราเสียบปลั๊กไฟไว้นะครับจะตื่นขึ้นมาทำงานหนึ่งรอบเพื่อทำงานแช่หัวพิมพ์อัตโนมัติหรือ flush หัวพิมพ์อัตโนมัติทำให้ตัวหัวพิมพ์เนี่ยไม่อุดตันนะครับ ทำงานได้นานขึ้น นะครับ อันนี้เป็นข้อดีข้อหนึ่งนะฮะ ต่อมานะครับฟังก์ชันตัวนี้ขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ เรามาดูเรื่องของหมึกทิ้งนะครับ เครื่องนี้นะครับเรารู้อยู่แล้วว่าการที่ใช้ DTF เนี่ยบางทีเราล้างหมึกนะครับทีนี้เราลืมเทหมึกทิ้งนะครับทำให้เลอะเทอะนะครับ เครื่องนี้มาด้วยเซ็นเซอร์เตือนหมึกนะครับ ถังใหญ่นะครับ ระดับ 3 ลิตร นะครับ เท่ากับว่าคุณเนี่ย3เดือนหรือ 2 เดือนเนี่ยเปลี่ยน1ครั้งเนี่ย จะมีเซ็นเซอร์เตือนไม่ทำให้เลอะเทอะ นะครับ อันนี้คือกล่องทิ้งหมึกนะครับ อ่ะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับ อยู่ในเครื่องนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้จอนะครับ เรามีตัววางคีย์บอร์ดมาให้นะครับ กับวางจอให้ นะครับ ไม่ต้องไปซื้อที่ตั้งคอม นะครับ เรามีที่วางคอมพิวเตอร์เคส CP PC ให้ด้านล่างนี้ สามารถวางข้างล่างนี้ได้เลยนะฮะ อันนี้เป็นจุดเด่นของด้านหน้านะครับ ที่เรามองเห็นชัดๆนะครับ ต่อมาหน่อยนึงนะครับ ตรงหัวจักรเครื่องนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ อันนี้จะเรียกว่ากันชนนะครับ กันชนนี่มีหน้าที่ที่ว่าเวลาเราพิมพ์งานไป เราดึงฟิล์มไม่ตรงนะครับ หรือว่าฟิล์มมันมีโก่ง หรือเราม้วนฟิล์มไปในทิศทางที่เบี้ยวนะครับ ฟิล์มบางทีกระโดดขึ้นมาชนหัวพิมพ์ได้ นะฮะไอ้ตัวนี้จัดการเรื่องของการชนฟิล์มได้ ไม่ให้ตัวหัวพิมพ์เนี่ยไปโดนตัวฟิล์มหรือไปโดนวัสดุที่มันก่อนจะตัดเซ็นเซอร์ เรามา test ดูนะครับ ผมจะมีการเลื่อนขยับมานะครับ อันนี้ผมมือของนี้นะครับ สมมติว่าเปรียบเทียบเป็นฟิล์มแล้วกันนะครับ นะฮะ ปุ๊บเราไม่สามารถขยับเครื่องได้แล้วตอนนี้ นะฮะตัวเครื่องจะขึ้นมา Impact Stop ก็แปลว่าเครื่องตัวนี้เข้าสู่โหมด Safety ไปแล้ว นะฮะตัวซอฟต์แวร์เองก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาว่าตัวเครื่องเองอ่ะมีชนวัสดุ เราสามารถที่จะให้เครื่องใช้งานต่อ หรือให้เขาหยุดเพียงเท่านี้ได้นะครับ โดยปกติแล้วถ้าเราเจอสถานการณ์นี้ เราจะปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องใหม่นะครับ นะฮะ ต่อนะฮะที่เป็นไฮไลท์ของเครื่องนี้เลย ข้างหลังจะเป็นการปล่อยผ้าอัตโนมัติ นะฮะ เป็นมอเตอร์ปล่อยผ้าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่ข้างหลังเครื่องนะครับ เรามาดูว่าข้างหลังเครื่องนะครับ มีข้อดีตรงไหนบ้างนะครับ ข้อแรกที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็คือตัวปล่อยผ้านะครับ ปกตินะครับที่เราเห็นการปล่อยผ้านะครับ จะเป็น ตัวประคองเขาเรียกว่าโลประคองเฉยๆไม่มีไฟฟ้านะครับ จะประคองแล้วก็ใช้ตัวแกน Y เนี่ยดึงฟิล์มไปนะครับ ซึ่งจะไม่มีมอเตอร์นะครับ แต่ตัวนี้จะมากับมอเตอร์คู่ 2 ลูกนะครับ ซ้ายขวานะฮะไม่พอเราจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับฟิล์มอีกนะครับ เพื่อฟิล์มตกลงไปเนี่ยตรงกลางตรงนี้จะมีแกนเหล็กที่ถ่วงฟิล์มนะครับ พอฟิล์มถ่วงลงไปเสร็จปุ๊บ จะดูเซ็นเซอร์พอเซ็นเซอร์เสร็จปุ๊บมอเตอร์เนี่ยทำงานนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ผมขอยกฟิล์มออกมานะครับ อย่างนี้นะครับปุ๊บ มอเตอร์จะหมุน ทั้งหมดตลอดเวลาเห็นไหมฮะ นะฮะพอผมยกนี้ใส่ปุ๊บจะหยุดนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์อยู่นะครับ นะฮะทำให้การปล่อยฟิล์มเนี่ยได้สม่ำเสมอ เพราะว่าข้อหนึ่งเราต้องเข้าใจว่าการที่ฟิล์มทำงานนะครับ ในที่เต็ม100 เมตรกับที่เราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยเหลือแค่ประมาณ5 เมตรถึง10 เมตรเนี่ยน้ำหนักของตัวฟิล์มมันต่างกันพอต่างกันเสร็จปุ๊บเนี่ยแกน Y เองอ่ะมันไม่รู้กับน้ำหนักมันก็ดึงไปเรื่อยๆพอดึงไปเรื่อยๆทำให้ตัวซ้ายขวาหรือการเดินฟิล์มเนี่ย มันเกิด ความไม่ smooth เกิดขึ้นมานะทำให้เราพิมพ์ตัวหนังสือจับเบลอต้องมา calibrate ทุกครั้งใหม่นะครับซึ่งการเสียเวลามากที่ทำมาตอนนี้นะครับแก้ bug ตรงนี้ได้คือฟิล์ม100 เมตรเราสามารถพิมพ์ได้100 เมตรเลยโดยที่ไม่ต้องไปกังวลเรื่องของวัสดุที่มันน้ำหนักเยอะกับน้ำหนักเบานะฮะครับด้านหลังเหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับมีคันโยกไฟฟ้าอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ นะฮะ ถ้าว่าเราขึ้นฟิล์มเสร็จนะครับข้างหลังนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้เพื่อกดฟิล์มลงมาได้เลยนะครับผม นะฮะแท้งหมึกนะฮะจะมีทั้งหมด5แท้งมากับแท้งทั้งหมด 2.5 ลิตรนะครับเป็นแท้งขนาดใหญ่ เซ็นเซอร์เตือนหมึกทุกแท้งนะครับจะมีเซ็นเซอร์เตือนเมื่อหมึกงอมีระดับที่ต่ำกว่าวาล์วที่เราตั้งไว้นะครับ นะฮะตัววาล์วเปิดปิดนะครับเป็นอลูมิเนียมสแตนเลสได้เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับอย่างดีนะครับ นะครับ ด้านนี้ครับภาพด้านข้างนะครับอันนี้จะเขียนว่า White Ink Cycle นะครับอันนี้การวนหมึกขาวนะครับการวนหมึกขาวตัวเครื่องเองอ่ะมี auto ตั้งเวลาไว้แล้วนะครับแต่ว่าบางทีเราไม่ได้ใช้เครื่องอาจจะประมาณสัก4วันถึง5วันเนี่ยตัวหมึกขาวเองอะครับอาจจะมีความตกตะกอนอยู่ที่ใต้ขวดนะครับเราสามารถใช้ปุ่มนี้เพื่อให้มันวนอีกรอบหนึ่งได้นะครับเพื่อตัดปัญหาที่ว่าเราไปล้างหัวพิมพ์แล้วก็ล้างหมึกทิ้งนะครับอันนี้เป็นข้อดีนะครับอันนี้เป็นแรงในการวนหมึกนะครับเราสามารถปรับได้เหมือนกันนะครับ นะฮะอันนี้คือทำมาแยกอีกต่างหากนะครับเพื่อว่าใช้ทั้ง manual ได้แล้วก็ auto ได้นะฮะเครื่องตัวนี้ฟังก์ชันครบจริงๆนะครับในเครื่อง DTF นะฮะกลับมาต่อที่ตัวงานพิมพ์คุณภาพงานพิมพ์นะครับ ตัวนี้ได้ผ่านการ test ประมาณ35ม้วนแล้วนะครับ bug ในตัวที่เครื่องพิมพ์ยังไม่เจอ bug นะครับ นะฮะ การที่เราเป็นเครื่องที่ demo การโชว์เนี่ยบางทีเราก็ใช้งานบ้างไม่ได้ใช้งานบ้างนะครับเพราะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยใน gen แรกที่ทำ DTF เนี่ย ปัญหาก็เลยอย่างแรกหัวตันหัวตันไหมหัวตันไหมมีคนโทรผมเยอะมากไม่ว่าจะเป็น inbox หรือโทรผมส่วนตัวเฮียครับ เนี่ยผมกลัวเรื่องหัวตันหัวหนึ่ง i32 เนี่ยราคา 3-4 หมื่นแล้วราคาสูงนะครับลองเครื่องนี้ดูนะครับว่าคุณจะมั่นใจ ว่า DTF เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมได้เพราะว่าในเมืองจีนเนี่ย DTF ทุกวันนี้ไปถึง8หัวแล้วครับ เป็นอุตสาหกรรมแล้ว เขาจัดการเรื่องหัวพิมพ์หมึก กับชุดในการ consult ใช้ทั้งรวมระบบเนี่ยค่อนข้างเสถียรแล้วครับ นะฮะ โอเคสรุปว่าเครื่องตัวนี้นะครับชั่วโมงหนึ่งพิมพ์ได้อยู่ที่37 เมตรนะฮะ นะครับค่อนข้างไว นะครับคุณภาพออกมาคือ production ที่เรา test ตอนนี้คือคุณภาพแบบนี้ นะฮะ ครับพอเครื่องพิมพ์เสร็จเนี่ยเรามาดูเรื่องของตู้อบกาว ตู้อบกาวสังเกตนะฮะของทางแบรนด์ LEAF หรือ THANASARN นำเข้ามาเนี่ยค่อนข้าง ยาวและใหญ่ นะครับ อย่างแรกเลยที่เราสังเกตเห็นเลยเครื่องนี้มันไม่มีอะไรครับนะสังเกตเลยนะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวา ไม่มีลิ้นชัก เอาไว้ทำอะไรฮะเอาไว้เทกาว เครื่องนี้ไม่มี นะครับ อาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมเครื่องนี้ไม่มีลิ้นชักแล้วก็กาวมัน ที่มันตกลงไปเนี่ยมันไม่ได้ใช้หรอหรือมันไม่ได้ทำมาโรงงานลืมทำมาหรือเปล่า นะครับไม่นะครับเครื่องนี้เขาเป็น auto วนกาว เมื่อกาวที่ตีกาวเสร็จนะครับตกลงไปด้านล่าง กาวดูฮะกดฮะ นี่ฮะอันนี้คือ auto ที่โรยเข้าไป นะฮะ smooth นะฮะ smooth ภาพนี้ smooth นะครับ อันนี้สามารถใช้ได้2ระบบมันจะมี auto กับเราไปกดเองก็ได้ นะครับ ซึ่งระบบนี้ถามว่าเอาไว้ทำอะไร แค่เอาดินชักเข้าแล้วก็ใส่มันจะยุ่งยากอะไรหรือเปล่าครับอย่างแรกเลยพอเราทำงานพวกนี้ไปเรื่อยๆเราจะเจอปัญหาที่ว่าเวลาเราไม่ได้ปิดฝาพวกนี้สนิทเนี่ยนะฮะเราไม่ปิดสนิทเนี่ยเราจะเจอปัญหาอย่างแรกเลยก็คือว่าฝุ่น จะเข้าไป หรือแมงหรือพวก ใยผ้าเล็กๆตามโรงงานทอเนี่ยเยอะมากพอก็ไปก่อเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาเรารีดงานไปหรือว่าเราอบกาวไปเนี่ยมันจะเป็นไปติดที่งานพอติดที่งานจะรีดออกมาจะมีตำหนิ นะฮะเพราะเราดึงเข้าชักออกเนี่ย ถี่นะ ถ้าเราพิมพ์เฉลี่ยเราพิมพ์งานม้วนหนึ่งฟิล์มเนี่ยทำอย่างนี้เดิมๆประมาณ 3-4 ครั้ง นะบางทีก็ไม่ได้เฝ้าเครื่องนะครับแล้วก็กาวหมดพิมพ์มาไม่มีกาวเลย งานเสียหายหมดเลย นะครับอันนี้เป็นข้อดีข้อหนึ่งที่ทาง แบรนด์ LEAF หรือ THANASARN เนี่ยได้นำเข้ามาที่ว่ากลไกตัวนี้นะฮะ ตู้นี้นะครับจะมากับหลอดทั้งหมดนะครับ6หลอดด้วยกันนะครับโดยที่มีหลอดที่เป็นแนวขวางเนี่ย ทั้งหมดอยู่ที่4หลอดนะครับที่เป็นแนวตั้งลักษณะที่ลงมาอีกเนี่ยอีก2หลอด นะครับเป็นทั้งหมด6หลอด นะครับเพราะว่าเนื่องจากตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างความเร็วสูงแล้วก็ ในการอบแห้งให้สนิทเนี่ยต้องใช้หลอดขนาดนี้ เพื่อถามว่าเอ้ยผมใช้ตู้สั้นแค่4หลอดก็พอแล้วไม่มีอะไรเลยมันก็แห้งได้เหมือนกัน งานที่ออกมามีความแตกต่างการอบ ไม่ใช่ว่าแห้งอย่างเดียวนะครับมันต้องมีความ smooth ของหลอดการ balance ของไฟ นะฮะเนื้อที่ทำออกมาต่างกัน นะฮะมึงขนมปังอะฮะเครื่องอบขนาดใหญ่กับเครื่องอบขนาดเล็กที่ทำขนมปังออกมาความฟูหรือความนิ่มของแป้งต่างกัน ใกล้เคียงกันนะครับหลักการนี้ใกล้เคียงกัน นะฮะ นะครับ ตัวนี้นะครับมากับพร้อมฟังก์ชันพิเศษนะครับ auto วนกาวนะครับแล้วก็มีสายพานนะครับมีลมดูดนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ นะฮะเก็บผ้ามีพัดลมเป่าด้านหลัง และด้านหน้าด้วยนะครับ ตู้อบกาวนี้นะครับเหมาะสำหรับเครื่องไหนบ้างนะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณมี2หัวพิมพ์คู่กับเครื่องนี้มันเกินความจำเป็นแต่ถ้าคุณมี4หัวพิมพ์คุณอยากเป็น อุตสาหกรรมหรือคุณอยากทำให้มันเป็นแบบ ง่ายขึ้นงานคุณจะลื่นไหลขึ้นผมแนะนำเลยตู้อบกาวรุ่นนี้เป็น real item ที่คุณต้องมี นะครับราคาตัวเครื่องไม่ได้สูงมากนะครับจับต้องได้นะครับมากับฟังก์ชันและตัววัสดุทำมาจากวัสดุอย่างดีตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ คู่กับตัว4หัวพิมพ์นะครับ เป็นเหมือนกับไวน์คู่กับ เป็นสเต็กนะฮะ เข้าตัวมากลงตัวมากนะครับ ที่เรามองเห็นนะครับเครื่องนี้นะครับไม่ได้เป็นตู้เย็นนะครับ อันนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศ นะครับสังเกตเราพิมพ์งานเยอะขนาดนี้มีมันจริงๆมันต้องมีความขโมงแล้วแหละหรือว่าจะมีอะไรอ่ะมีควัน มี พวกเศษกาวอะไรพวกนี้ออกมานะครับ ตอนนี้นะครับเรามีใช้เครื่องนี้นะครับอันนี้ท่อดูดออกไปนะครับแล้วมาเข้าฟอกเครื่องนี้นะครับอากาศจะถ่ายเทออกมาจากรูนี้นะครับอากาศที่ถ่ายเทออกมาเรามีการเทสแล้วนะครับเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ไม่ทำร้ายคนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันร้อนเพราะว่าเนื่องจากมันมีความร้อนข้างในเราก็ต่อท่อไปข้างนอกได้เพื่อทำให้อุณหภูมิภายในเนี่ยไม่ร้อนเกิน นะครับผม สังเกตดูนะครับตรงนี้มีลมออกมานะครับ แต่ว่า ทางผมเนี่ยได้เปิดเครื่องตัวนี้ไว้แล้วนะครับนะฮะเราสังเกตดูนะฮะ นี่นะฮะ มีลมออกมานะฮะ เห็นนะฮะ นะครับ อันนี้การทำงานของเขานะครับ ส่วนเครื่องฟอกนี้นะครับถามว่ามีประโยชน์ไหมนะครับผมบอกเลยว่าเครื่องฟอกตัวนี้มีประโยชน์มาก นะครับเพราะว่าการที่เราใช้เครื่อง DTF เนี่ย การพิมพ์ไม่ได้มีสารพิษอะไรใดๆแต่ขั้นตอนการอบเนี่ยมันเป็นใช้ความร้อนอบกับตัวเคมีที่เป็นกาวแล้วก็สีควันที่ออกมาทำร้ายมนุษย์นะครับมีสารพิษพอสมควรนะครับอาจจะเบาแต่ว่าก็มีนะครับค่าเครื่องฟอกก็ทำให้การฟอกพวกน้ำมัน พวกกาวควันนะครับช่วยได้เยอะนะครับ บางคนก็อาจจะต่อท่อไปที่ใช้พัดลมตัวดูดที่เป็นตัวใหญ่ไปพอใช้ไปสักพักหนึ่งไม่ work ผมบอกเลยว่าทำไมถึงไม่ work เพราะว่าเวลาเราใช้พัดลมตัวดูดใหญ่เนี่ยมันทำให้ความร้อนข้างในเนี่ยหายไปหมดพอใหญ่ไปมันก็ไม่ match พอเล็กไปมันก็ไม่ได้เพราะว่าที่เราดูดแบบนั้นอ่ะมันไม่มีตัวกรองเพราะค่าน้ำมันเนี่ยก็ยังไปเกาะที่ต่างๆได้ นะฮะตัวนี้จะแบ่งเป็นตัวกรองทั้งหมด3ชั้นนะครับอยู่ข้างในไส้ในนะครับทำให้อากาศที่ออกมาหรือกรองออกมาเนี่ยค่อนข้างดี นะฮะ เซตนี้นะครับตัวลิฟต์4หัวพิมพ์นะครับ ตัวเครื่องจักรหัวปริ้นนะครับตู้อบกาวนะครับเครื่องฟอกอากาศนะครับมาด้วยกันเป็นเซต นะครับเป็นเซตที่ผมคิดว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้ว นะครับเป็น item ที่คนที่ทำโรงงานสกรีนหรือเพื่อนทำ DTF นะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มืออาชีพนะครับ ควรจะ มีเครื่องนี้นะครับ ท้ายนี้นะครับเดี๋ยวเดือน 10 วันที่ 10นะครับโรงงานใหม่ที่สมุทรสาครเราจะเปิดตัวนะครับจะเป็นโชว์รูมใหม่ของ DTF ทั้งเครื่องจักรหลายอย่างกลไกนะครับอยู่ที่นู่นนะครับเราสามารถไปเยี่ยมชมที่ สมุทรสาครได้นะครับ แล้วก็เดือน 11 นะครับที่งานเมืองทองนะครับไซเอเชียนะครับTHANASARNก็จะหิ้วทั้ง 3 รุ่นนี้ไปนะครับเพื่อไปให้ท่าน test เองในงาน นะครับผม เพื่อมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอบคุณครับลาไปก่อนครับขอบคุณครับ